ทันข่าวพอดแคสต์
บุคลากรทางการแพทย์นับเป็นกำลังสำคัญในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยิ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น บุคลากรด่านหน้าก็ทำงานหนักขึ้น เสี่ยงมากขึ้น ตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยลดภาระและเพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก็คือนวัตกรรมและเทคโนโลยี บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC ได้ส่งมอบหุ่นยนต์ G Robot ให้กับศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตลาดพร้าว 2 จำนวน 2 ตัว และนับเป็นศูนย์พักคอยแห่งแรกที่มีหุ่นยนต์มาช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ โดยเจ้า G Robot จะทำหน้าที่นำยา เวชภัณฑ์ อาหาร และสิ่งของจากเจ้าหน้าที่มาส่งให้กับผู้ที่เข้ามารับการรักษาตัวอยู่ในศูนย์พักคอยแห่งนี้ล่ะค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ที่รุนแรงในปัจจุบันนะครับ ทางกลุ่มบริษัท GPSC แกนนำนวัตกรรม ธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตทเนี่ยเรามีนโยบาย ที่จะเร่งช่วยเหลือสังคมอย่างเร่งด่วนนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำการ สนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ให้กับหน่วยงานสาธารณสุขในหลาย ๆ พื้นที่ นะครับเราได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนนี้นะครับเราถึงได้คิดค้นนวัตกรรม ซึ่งเรามีความเชื่อเหลือเกินว่านวัตกรรม หุ่นยนต์เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะ มาช่วยการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้มีความปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิต และแก้ไขสถานการณ์โควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ศูนย์พักคอยแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนประเสริฐมนูญกิจ 29 แยก 4 โดยได้รับการสนับสนุนสถานที่จากบริษัท RBS Logistics สามารถรองรับผู้ป่วยระดับสีเขียวได้ทั้งหมด 175 เตียง ซึ่งแบ่งเป็นโซนของผู้หญิง 88 เตียง โซนของผู้ชาย 87 เตียงค่ะ
จากที่ GPSC มาสนับสนุนของ robot ที่จะมาช่วยจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะคะ ก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นได้รับการประสานจากหน่วยพยาบาลจากโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ซึ่งจะกำหนดให้ว่าผู้ป่วยระดับไหนที่จะใช้ยาอย่างไร ก็จะใช้โปรแกรมในการที่ให้ robot มาช่วยจ่ายยาให้แต่ละเตียงได้ ซึ่งจะเกิดความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ในการบริหารจัดการค่ะ
ประโยชน์ของหุ่นยนต์ G Robot ก็คือ 1. ส่งยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ผู้ป่วยได้ถึงเตียงตามรายชื่อที่ประจำเตียง 2. ส่งสิ่งของหรือสิ่งจำเป็นกรณีมีญาติมาส่งของให้ได้ทันที 3. ส่งอาหารให้ถึงเตียงในกรณีของผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้ตามมื้ออาหาร 4. ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ 5. ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในการเดินนำยาหรือสิ่งของไปให้กับผู้ป่วย 6. ประหยัดค่าใช้จ่ายการซื้อชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือชุด PPE นอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับผู้ป่วยผ่านหุ่นยนต์ G Robot ได้ โดยหุ่นยนต์ 1 ตัวสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 30 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหุ่นยนต์เองก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับในการที่จะช่วยโดยเฉพาะเรื่องขนอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับลดเพื่อไม่ให้ เกิดภาระที่ว่าแพทย์เนี่ยต้องเดินไปพบกับผู้ป่วยโดยตรงนะครับลดการสัมผัสนะครับอย่างเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับที่ทาง GPSC เนี่ยเลือกมานะฮะก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบไว้สำหรับงานบริการโดยเฉพาะพวกภัตตาคารกับโรงแรมนะครับ แต่เราเอามาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับก็จะเป็นความสะดวกแบบหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆภายใต้สถานการณ์ที่น่ากลัวเช่นนี้นะครับ
การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากจะช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ ลดการสัมผัสเชื้อ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของ GPSC ในการสรรสร้างนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมได้อย่างยั่งยืน
ทันข่าวพอดแคสต์